ถ้าหากว่าไม่ได้คุณเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลยจ้ะ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ฉันมีชื่อว่าเชนิสาจ้ะ
เจนิสา
ใช่แล้วจ้ะ
ผมชื่ออารมณ์พยา
ลองพญา
เออเป็นชาวบ้านแถวนี้แหละครับไม่ไกลไม่ไกล
อ๋อ
ดีนะคุณเนี่ยโชคดีที่มาเจอพวกผมสองคนไม่งั้นน่ะเผลอๆคุณก็ต้องตกต้องไปเป็นเมียของไอ้ผู้ชายคนนั้นแล้ว
จริงจ้ะ
แล้วคุณเนี่ยอยู่ที่นี่ ไม่ทราบว่าคุณไม่มีแฟนเลยเหรอ
อ๋อฉันน่ะทำงานอยู่ที่แผ่นดินตะเกิงใหม่อะจ้ะฉันเป็นนางข้าหลวงฉันยังไม่มีแฟนหรอก
เป็นนางข้าหลวงไม่มีแฟน
ใช่
จริงๆแล้วผู้หญิงสวยๆแบบคุณเนี่ยถ้าไปไหนกลางทางก็จะเจอผู้ชายรังแกแบบนี้อยู่เรื่อยๆถ้ายังไม่มีแฟนผมสมัครเป็นแฟนคุณสักคนได้ไหม
แต่แล้วเจอกันครั้งแรกเองนะ
ก็เจอครั้งแรกมันก็ต้องรู้จักกันไปก่อนไง ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นแฟนสักคนได้ไหม
แล้วหล่อด้วยใจอ่อนดีไหมเนี่ย
พี่โสด
โอ้โห
เดี๋ยวดูแลเอง
ดูแลได้นะจ๊ะ
สบายมาก หนุ่มชาละวัน รักมันสาวเมืองยาโม
ขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ใช่พี่จะมาพูดโม สาวเมืองโคน้องสวยกว่าใคร
ไม่ต้องมาชมเลย
ฟังหน่อยสักนิด หนุ่มพิจิตรยังพี่จริงใจ สาวราชสีมาเมตตาบ้างไหม รับรักพี่ชายได้เดียดฉัน
สาวเมืองยาโมกลัวจะมองที่พี่บอกมา รักจริงแน่หรือพี่จ๋ากลัวเสียท่าตามพี่ไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
กลัวโดนผวา หากเขาวิวาหนุ่มชาละวัน ปล่อยสาวให้เศร้าโศกสันหนุ่มเจ้าสำราญก็พลันจากลา
โอ้งามนัก รับรักพี่ชายสักนิด อยากชวนนุ่นไปพิจิตรใช้ชีวิตคู่กันวันตา
จะลองฝากใจ หากเยื่อใยต้องให้สัญญา กลัวมองปล่อยน้องกลับมา
สาบานต่อหน้าย่าโมสาบานเอาไปไหนอ่ะ
เปิดใจพี่จอง รับรองพี่ต้องแน่เลยจอง
ถึงทรงยังแบดก็แสดยังบ่อย
โอ้โห
เชื่อเธอสาวน้อยไม่ได้มโน
ถ้าลองเชื่อเขากลัวต้องเป็นข่าวแม่สาวเมืองคอยมาหลอกเมา สาวเมืองย่าโม
ใช่จะคุยโวเชื่อหนุ่มชาละวัน
ไม่เชื่อหรอก
ทำไมอ่ะ เอา
เจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่เจ้าชู้สิรักเดียวใจเดียว รักเสมอ
พูดจริงนะ
พูดจริง รับรักไหมล่ะ
ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
จะให้ไปอยู่ ราชสีมาหรืออยู่พิจิตรก็ได้อยู่ได้หมดเลยไปได้ทุกที่ โอ้ งามนัก รับรักพี่ชายสักนิด อยากชวนนุ่นไป พิจิตรใช้ชีวิตคู่กันวันหน้า
จะลองเปิดใจ หากเยื่อใยต้องให้สัญญา กลัวมองไปเดินกลับมา
สาบานต่อหน้า ย่าโม
ฝนตกนะ
สาบาน
เปิดใจให้จองรับรองพี่ต้องจอ
ถึงทรงยังแบดก็แสดยังบ่อย
ง เหรอ
เจอเธอสาวน้อย ไม่ได้ มโน
ถ้าลองเชื่อเขา กลัวตกเป็นข่าวแม่สาวเมืองคอ
ยังไง
อย่ามาหลอกเมา สาวเมืองยา โม
อย่าสุ่มสี่สุ่มห้า ใช่จากคุยโว เชื่อหนุ่มชาละวัน
เพลงนี้แต่งโดยน้องเน
รักเดียวใจเดียวไม่หลง
พบกับน้องเนสนะครับ
อุ้ยใคร
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ชนิสา อะไรกันเนี่ยทำอะไรกันอ่ะ